แป๊บหนึ่งนะครับทุกคนตอนนี้เกิดอุบัติเหตุนะข้างหน้าเรานะครับ โอ้ขับรถบิ๊กไบค์ด้วย นะครับสวัสดีจ้าสวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดี ทุกคนที่เข้ามาดูเลยนะครับคิดถึงมากๆนะครับทุกคนไม่ได้ไลฟ์นานมาก วันนี้เราจะมาเล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ชี้แจงอะไรบางอย่างนะครับที่ทุกคน อาจจะเข้าใจผิดนะฮะ วันนี้นะครับเราก็ไปถ่ายงานมานะครับ แล้วก็เหนื่อยมากครับทำตั้งแต่ 8-9 โมงนะครับคือตื่นตั้งแต่7 โมงคือแบบ ไม่ไหวนะครับทุกคน คือแบบ เรารักในงานเช้านะครับทุกคนจริงๆแล้วเรารักในงานสวัสดีจ้ามุก สวัสดีครับพี่เอฟสวัสดีครับ
ของานเช้าเยอะๆให้พร้อม
ใช่คือแบบถ้าไม่ใช่งานเช้าไม่ต้องโทรมานะครับผมรักในงานเช้ามากเลยนะครับทุกคนไม่ไหวแล้วนะครับตอนนี้เราก็กำลังไปกินข้าวกันนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับช่วงนี้ผมอาจจะ ไม่ได้ถ่าย story หรือว่ามี moment กับพี่เบนซ์นิดหน่อยนะครับไม่ใช่เพราะอะไรนะครับจริงๆแล้วคือด้วยความที่ว่า เวลาที่เราทำงานด้วยกันนะครับบางอย่างมันแบบมันผมต้องถ่ายคนเดียวหรือว่าพี่เบนซ์ถ่ายคนเดียวไงแล้วด้วยความที่ว่า ส่วนมากผมถ่ายคนเดียวแล้วผมถ่ายเยอะไง แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ long take มันเยอะ
ความยาว
<laughs> มันพลาดเยอะนะครับทุกคน
เฮ้ย เทคบอย
ใช่ take บ่อยผมก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้แบบ มีเวลาว่างเล่นโทรศัพท์เท่าไหร่นะครับแล้วก็ด้วยความที่ว่าตอนที่เวลาถ่ายงานหรือออกกองหรืออะไรก็ช่างหรือว่าถ่าย รายการอย่างนี้นะครับคือโทรศัพท์ผมนะครับมันกากมากทุกคน คือแบตมันหมดเร็วมากนะครับมันแบตมันเสื่อมอะทุกคนที่แบบหมดเร็วมากแล้วผมแบบไม่มีแบตเล่นโทรศัพท์นะครับทุกคน ก็เลยต้องแบบยืมโทรศัพท์คนอื่นถ่าย story นู่นนี่นั่นนะครับทุกคนก็อย่าซีเรียสนะครับที่ผมไม่ได้ ถ่ายอะไรพี่เบนลงไม่ใช่ว่าเครียดกันหรือว่าอะไรนะแต่แค่แบบมันมีอุบัติเหตุหรือว่าความฉุกเฉินนิดหน่อยนะครับช่วงนี้นะครับก็
แต่เขาก็หวานอยู่หวานกันอยู่หลังไมค์อ่ะ
อยากให้ทุกคนเข้าใจกันหน่อยนะเพราะว่าโทรศัพท์เรากากจริงนะครับตอนนี้แล้วก็ด้วยความที่ว่ามันมีงานแยกกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ พี่เช say hi
Say hi
What's up bro นะครับวันนี้เราก่อนที่เราจะมาก่อนที่เราจะถึงร้านนะครับเราจะสุ่มผู้โชคดีสัก2คนมาคุยด้วยนะครับทุกคน ผู้โชคดีคนที่1มา เราจะสุ่มผู้โชคดีจาก ผู้โชคดีที่ไม่เคยดีพอนะครับทุกคน สุ่มมาซิสักหนึ่งคนกดตรงไหนวะเนี่ย
สักหนึ่ง
กดไม่ขึ้นอ่ะ Help กดไม่ขึ้นนะครับทุกคนโทรศัพท์ผมกากลงเรื่อยๆเลยนะครับ ทุกคนใครพิมพ์เลข1มาก่อนเพื่อนพิมพ์เลข1มาครับ ผมจะให้เป็นผู้โชคดีในการไลฟ์ด้วยเลย ง่ายๆกติกาง่ายๆเพราะว่ากด <laughs> มันต้องกดจากชื่ออ่ะ มันกดแบบคำขอไม่ได้ครับทุกคน หมายเลขหนึ่งหมายเลขหนึ่งมาจากหมายเลขหนึ่งหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่ง สวัสดีครับคนนี้พิมพ์คนแรกนะครับทุกคนมา สวัสดีครับพี่บูมสวัสดีครับ สวัสดีครับน้องดาดี้สวัสดีครับ
อุ๊ย
Hi girl ถ้าเธอมัวแต่เขินเราเธอก็ไม่ได้คุยกับเรานะฉันจะบอกเลย ฉะนั้นเธอทำตัวธรรมดาเข้าไว้
โอ้ยอย่าไม่ได้ อุ๊ย เอาไม่ไปกิน
ดาดี้ผมเธอสวยมากฉันว่าแบรนด์ ครีมนวดผมสักแบรนด์ต้องเข้าเธอแล้วล่ะดาดี้
โอ้ย อุ๊ย
เธอได้ยินฉันหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเพิ่งแกะ อะไรนะคะ
ได้ยินหรือเปล่าได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินค่ะ
มีอะไรจะบอกพี่หรือเปล่าครับ
ไม่มี
อ้าวค้างไปเลยอ่ะ ค้างไปเลยอ่ะ
นี่บอกไม่มีนะ
โอ้ย
มีอะไรจะบอกพี่หรือเปล่ามีอะไรจะบอกพี่หรือเปล่า
เอ้ยพูดอะไรไม่ออกแล้วอะ เอ้ย พูดอะไรดีอะไม่มีอะไร
อยากฝากอะไรอยากฝากอะไรบอกพี่พร้อมหรือเปล่า
จะบอกอะไรพี่หรือเปล่า พอมีโอกาสแล้วเธอไม่บอกนะแต่พอแบบเธอไม่มีโอกาสแล้วแบบอยากบอกพี่พร้อมจังเลย
เออ
จะพูดไม่ออกแล้วอะ
ฉันบอกเธอว่ารัก
จะ
หมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม
โอ้ย จะร้องไห้แล้ว
อ่ะ กลุ่มแล้วค่ะไม่เป็นไรงั้นพี่ให้ถ่ายรูปก็ได้อ่ะเดี๋ยวแคปหน้าจออ่ะเดี๋ยวพี่
โอ้ยหนูเพิ่งแกะผม
ทำหน้าได้สวย ทำหน้าได้สวยสิอ่ะหนึ่งสองสาม
ไปที่เสียก่อน
อ่ะ อ่ะเร็วหนึ่งสอง อ่ะ capture
Capture.
โอ้
นะครับก็
ย
อันนี้อยู่มไหนเนี่ยอยู่มไหนเนี่ย
มหนึ่งค่ะ
อ๋ออยู่มหนึ่งโอ้โห my god ติดคุกหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ย
นะครับก็สู้ๆนะพี่เป็นกำลังใจให้อยู่นะตั้งใจเรียนนะครับเป็นเด็กดีของพ่อแม่ด้วยนะครับ ว่างๆก็ ว่างๆก็อ่านหนังสือบ้างนะ
อ่านทุกวันเลยค่ะ
พี่เชื่อว่า เอ้ยอ่านทุกวันจริงเปล่าโกหกพี่หรือเปล่า ไปส่องผู้ชายอยู่ดีจริงเปล่าไอ้น้อง
ไม่โกหก เยอะ แล้ว
ฉันรู้นะฉันรู้นะเธอทำอะไร
เออ
โอเคโอเคดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะพี่เป็นกำลังใจให้อยู่นะครับ
ค่ะ
อ่ะ
ขอส่ง
บุคคลหมายเลขหนึ่งไปนะครับทุกคน เราจะส่งผู้โชคดีอีกหนึ่งคนฮะ ผู้โชคดีที่ไม่เคยดีพอนะครับ พิมพ์ว่าอะไรดีพิมพ์ว่าอะไรดี พิมพ์ว่าอะไรดีพี่
สุ่มเหรอ
ใช่
เอาอันนี้ดีกว่า เอา745อะไรอ่ะเลขอะไร
745นะครับทุกคนพิมพ์มานะฮะ745คนแรกนะครับจะได้คอด้วยนะครับเป็นผู้โชคดีนะครับเป็นตัวเลขจากพี่เคนะครับที่พี่เคก็ยังไม่รู้ความหมายของ 745 เลย
เออ ทีนี้ก็พูดงงเหมือนกัน
745นะครับทุกคนใครเน็ตเร็ว745มาก่อนนะครับทุกคน เอ้ย745มาแล้วว่ะ
อ๋อเลขข้างหน้ามันเป็นแบบนี้แบบแนวเนี้ย
อ๋อ754ป่ะ
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เขาได้ข่าวว่าเน็ตเร็วใช่ไหมเฮ้ย
เน็ตแล้วอะ
เธอทำเสียงอะไรทำไมทุกคนทำไม
ทำไมทุกคนต้องเสียงอย่างนี้ตลอด
อืม
ทุกคนต้อง คือแบบคือเราแบบเราเลือกมาที่แบบ ที่จะไม่คุยกับเธอนะแต่เธอแบบมาทำเสียง แล้วฉันจะคุยกับเธอยังไงเนี่ยเขา ฉันงงมากเลย
ฉันงงมากเหมือนกัน
มีอะไรจะพูด มีอะไรจะบอกเราปะมีอะไรจะบอกเรา
อ่าบอกว่าช่วงนี้ทำงานหนักค่ะก็ขอให้แบบ
อ่า
ค้าง
อ่าค่ะ
ค้างหนึ่ง
อ่าก็ขอให้ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็
มันเมื่อกี้มัน
ขอให้ทำงานราบรื่นเนาะแล้วก็ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานที่แบบพร้อมตั้งใจนะคะก็จะคอยเป็นกำลังใจแล้วก็คอยติดตามผลงานนะเฮ้ย
ขอบคุณนะครับ
ขอถ่ายรูป
ผมก็พี่ ได้
โอเคค่ะ เอาท่านี้เหรอได้ ขอแคปแป๊บ
หนึ่งสองสาม
โอเคขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ I love you 3000
บายบาย
บ๊ายบายครับ
บายบาย
อะไรนะครับเราก็ จบไปแล้วนะครับอีกคนหนึ่งนะครับเป็นผู้โชคดีนะครับ เดี๋ยวเราจะ มาไลฟ์กับเพื่อนเราบ้างดีกว่าเดี๋ยวเราจะหาคนที่แบบเรารู้จัก เอามาไลฟ์คุยเล่นๆหน่อยแล้วกัน นะครับ ไม่ได้ทอล์กกับเพื่อนนานมากนะครับทุกคนเราต้องขอไลฟ์หน่อยแล้วกัน ไลฟ์กับใครดีอ่ะมันกดดูไม่ได้อ่ะคนนี้เลยแล้วกัน ปังปุริเย่บอกเลยคนนี้ปังปุริเย่สุดปังมากฮะทุกคน
สุดปังเหรอ อ่ะ รอเลย
ต้องดูฮะทุกคนต้องดูว่าเขาจะรับหรือเปล่า ปังปุริเย่นะฮะทุกคนจังหวะนี้เขารับแล้วฮะ สุดปัง้
อุ ย
อุ้ยหน้ามืดมากค่ะ
ปัง
นักโก้เหรอ
กล้องมัวมากค่ะหรือว่าหมอกลง
หมอกลงค่ะเปิดฟิลเตอร์ก่อน
ฟิล
Hi girl ทำอะไรอยู่พี่
ฮัลโหล กำลังนั่งแบบว่านั่งเหงาอยู่
โอ้ย
คิดถึงใครหรือเปล่า
คิดถึงมากอยู่กับใครเอาอยู่ดีเปิดออกมาดูสิ
อยู่กับพี่เช
เดี๋ยวพี่เช
โอ้ยพี่เซงเองเหรอ
เฮ้ยผมคือทุกคนผมจะเล่าเรื่องตลกเรื่องหนึ่งให้ฟังนะครับทุกคน
ไม่ต้องเล่าก็ได้มั้ง
คือวันนั้นนะครับเป็นวันที่พวกผม fan meeting ทีเนี้ย คือวันนั้นอ่ะน้องสาวผมอ่ะน้องสาวแท้ๆอยู่กับพี่เช อยู่กับพี่เชตลอดแล้ววันนั้นเนี่ยคือแบบน้องสาวผมมาแบบรักพี่เชมากก็เลยแบบเดินไปไหนแบบไปด้วยกันจูงมือแบบเดินไปด้วยกันนะครับและด้วยความที่ว่าพี่โก้นะฮะยังไม่รู้จักพี่เชนะฮะวันนั้นนะครับ พี่เชแกเป็น AR ป่ะ
อ่า
พี่เช AR ทีเนี้ยพี่โก้ไม่รู้จักนะฮะทุกคนพี่โก้เพิ่งเคยเห็นพี่เชครั้งแรกนะครับทุกคน ทีเนี้ยผมก็เลยแบบเดินไปแนะนำตัวพี่โก้ไงว่าแบบเอ้ยพี่คนนี้น้องสาวแท้ๆผมนะวันนั้นน่ะ ปั๊บก็แบบโอเคพี่โก้ก็โอเคนะครับทุกคนแล้วทีเนี้ยพี่โก้ก็เดินมากระซิบข้างๆผมนะครับว่า พร้อมๆอันนั้นแฟนน้องแกเหรอ <laughs> นี่ปังปุริเย่มากบอกเลยปังปุริเย่
ปังปุริเย่ ดูเหมาะสมนะ
ไม่ใช่แฟนนะ
ไม่ใช่แฟน
แต่มันดูเหมาะสมไงหรือว่านี่จะอาจจะเป็นแฟนพี่เชได้หรือเปล่า
โอ้ย
โอ้ย
หรือไง
มันดูไม่เหมาะสม
อ่า
เราจะวาซ่ากันมาไหนดีกว่า ชีวิตมันวาซ่าปะ
ส่งข้อความไปแล้ว
เอ้ยสม
หาวันแล้ว
ทุกคนนะครับวันนี้ขอเสนอคำว่าชีวิตมันวาวซ่าอย่าแผ่วนะฮะทุกคน
อย่าแผ่วเท่านั้น
แปลให้ทุกคนฟังหน่อยชีวิตมันวาวซ่าอย่าแผ่วมันแปลว่าอะไร
ก็คือเราต้องซื้อเราต้องใช้ให้สุด เพราะว่าเรามีแค่เดียวเราต้องอย่าแผ่ว
ต้องสุดทุกอย่าง แล้วพี่กินข้าวยังเนี่ย
ยังไม่ได้เด็กหิวอุ้ยยังไม่ได้กินค่ะหิวข้าวมาก
เฮ้ย
ไปได้ปะ ไลฟ์ผมเนี่ยต้องเป็น
อะไรนะ
ผู้ดีอังกฤษ
เออ
อ่าก็อาจจะเป็นไปได้
ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าอีกคำหนึ่งนะทุกคนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับทุกคนเอาไว้ต่อประโยคทุกประโยคสามารถต่อได้ทุกประโยคเลยนะครับ อาจจะเป็นไปได้นะครับทุกคน
แล้วเธอไม่ได้อยู่กับยังไม่ได้อยู่กับแฟนอนาคตแฟนของฉันเธอโทรมาทำไม
ใครอ่ะ
มีคนเดียวที่หนึ่งในหัวใจอุ้ยไม่ได้พูดเลยนะ
พี่บอก
เออ
ไม่ได้พูดเลยนะแต่เธอบอกฉันทุกวันเลยนะ
บอกเธอด้วยเลยเหรอ
เนี่ยกำลังจะไปกินข้าวกันครับกำลังจะไปกินข้าวกันมีผมปอพี่หยินพี่อั๋นแล้วก็พี่เช
อ่า ก็อาจจะเป็นไปได้นะน่าสนใจนะน่าสนใจน่าสน
ก็จะเป็นไปได้ เปาซาปะอยากมาเปล่าอยากมาเปล่า
ไปไม่ได้อ่ะเสียใจมาก
ถ้ามาไม่ได้ก็แบบโดนหักคะแนนแบบ แต้มความเป็นแฟนแล้วนะอาจจะมีแบบคนแบบทำคะแนนต่อเลยนะ
ใครทำคะแนนต่อ
เธอแบบอาจ เธอพลาดครั้งเดียวแต่แบบอยู่ที่โหลเลยนะ
หลุดเหรอ
หลุดโผล่ไปเลยนะ
อุ้ยไม่ได้ปะ หรอ
<laughs> ต้องมาแล้วปะ แล้วพี่เจนนี่อะพี่เจนนี่ไปไหน
พี่เจนนี่อยู่ข้างบน
จริงเหรออ่ะลอง่
ใช
อาจจะเป็นไปได้ลองพี่เจนนี่ว่าง
อาจจะเป็นไปได้นะ อาจจะเป็นไปได้หนูอ่านไลน์สิ
อ่ะผมเพิ่งทำงานเสร็จเนี่ย ยัง
อ่านี่หนูไป
ไม่ได้จับโทรศัพท์เลย
อ่าน่าสนใจ
น่าสนใจน่าจะเป็นไปได้ เอาไว้เจอกันนะพี่เดี๋ยวผมไปตอบ
เออ ได้สิได้สิ ได้ได้ได้
อะไรนะ
ได้ฝากความคิดถึงนะฝากความคิดถึง
ตัว อ๋อได้ได้ครับเดี๋ยวผมบอกเลย
อุ้ยเขินที่สุดเลยบ้า
บอกว่า บอกว่าพี่โก้อยากทำคะแนนแต่ว่าพี่โก้ติดธุระทำไม่ได้พี่โก้แบบต้องขอทางด้วย
จริง
เดี๋ยวแบบเอาไว้ง้อที่
เออ ได้
ได้ได้อาจจะเป็นไปได้อาจจะเป็นไปได้
อ่ะ เป็นไปได้เลยเป็นไปเลยอยากให้มันเป็นไป
<laughs>
อยากให้มันเป็นไปเท่านั้น
เอาไว้ เอาไว้เจอกันนะพี่โก้
ได้สิได้สิบ๊ายบาย
ชีวิตมันวาซ่าครับอย่าแผ่ว
ห้ามแผ่ว
นะห้ามแผ่วเลยจังหวะนี้ เจอกันครับพี่สวัสดีครับ
บาย
อ่ะแล้วเราก็จะสุ่ม คนที่เรารู้จักอีกสักหนึ่งคน มาไลฟ์ด้วยนะครับ มันไม่เห็นนะมันกดไอ้นี่ไม่ได้ด้วยอ่ะ กดแบบข้อความ กดข้อความดูว่าแบบใครเชิญเรามา อ่ะดูสิ ใครที่เรารู้จักบ้างครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะคิดถึงทุกคนมากสวัสดี20,000คนด้วยนะครับคิดถึงมากมากเลย แบบ รู้สึก feeling good มากนะครับที่ผมแบบ ไม่ได้ไลฟ์นานๆแล้วแบบมาไลฟ์คนก็ยังดูเยอะอยู่เหมือนกันเนี่ยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับดูแลตัวเองด้วยนะช่วงนี้นะครับก็ไปไหนก็ระวังด้วยนะครับแล้วก็กินข้าวด้วย เพราะตอนนี้ก็ดึกแล้ว สวัสดีครับคือมันต้องพี่หมอลี่มันต้องขึ้นไอ้นี่มามันต้องขึ้นตรงข้อความมาเรื่อยๆอ่ะผมเห็นได้แค่เนี้ยคือแบบ มันกดดูไม่ได้อ่ะว่า มันกดดูอันนี้ไม่ได้อ่ะกดดูไอ้ตรงนี้ไม่ได้อ่ะ กดดูตรงคำเชิญมา อ่ะสานฝันพี่เอฟแล้วกัน ดูก่อนว่าพี่เอฟอยู่ไหนแค่นั้นแหละ
อะไรเนี่ย
มาเจ๊งมาเจ๊งมาเจ๊ง อยู่ไหน
เพิ่งถ่ายรูปเสร็จ
อืมถ่ายร้านนั่นน่ะนะกับไอซ์อะนะ
อะไรนะ
ผ่านร้านที่มันเป็นแบบจีนๆหน่อยอะนะกับไอไออะนะ
คืออะไรอ่ะ แป๊บหนึ่งแม่หาฟิลเตอร์ก่อนลูก
อ่าได้
<laughs> ทำไมคอมาแบบไม่ตั้งตัวเลยวะ
อืมจริงเหรอ
เออ
เป็นไงแม่สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
เป็นไงบ้างเราต้องหากรุ๊ปไปเชียงใหม่แล้วนะ
นี่ไปนี่ไปคือวันที่3
จริงเหรอ ทำไมไม่บอกผมบ้าง
ใช่
ได้แต่วันที่สามวันที่
เอาฉันทักไลน์บอกหล่อนแล้วหล่อนไม่ตอบไลน์ฉัน
แต่วันที่สามผมก็มีงานนี่หว่าลืมไม่ได้ไปไม่ได้
มีงานที่ไหน
ในนี้แหละครับในกทนี่แหละ
แต่ก็คือฉันกลับไปกับพวกพี่ออมนั่นแหละแต่พี่ออมก็ standby ที่เชียงใหม่
อืมขอให้โชคดี ขอให้โชคดี
จะไปย้ำรอยเดิมอ่ะ
ไม่มีผม เออขอให้โชคดีนะครับไม่มีผมอยู่ก็ดูแลตัวเองด้วยนะครับ
หอมถ้าหล่อนไม่มานะคือโบ้งเลยนะรอบนี้คือแบบหอบขอนแก่นไปครึ่งจังหวัด
<laughs> มีใครไปบ้างอ่ะ
ขอนแก่น ขอนแก่นหอบไปครึ่งกลุ่มเลยนะบอกเลย
เหรอ อยากไปอยู่นะแต่ว่าติดงานอ่ะไปไม่ได้
ใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวก็ค่อย รอดู story ละกัน
โอเคกอยใจเหนียว
บอกเลยว่าทริปนี้ที่ไปก็คือมีแต่ตัวแม่ที่เรียกว่าแม่จริง
อ่าได้ผมจะรอดูผมจะรับชมความปังใน story
ๆก็คือว่า
เอาไว้เจอกันนะแม่
รวมตัวแม่หมดเลย
อ่าได้จะรอดูเอาไว้เจอกันนะ
นี่ นี่ตอนนี้อยู่กับไอนะเนี่ย
อ๋อ ฝากความคิดถึงไปหาไอด้วย What's up bro
อยู่ไหนเพื่อนสบายดียัง
เป็นไงบ้าง สบายดีสบายดีมึงอ่ะ
โอเคค่อยว่ากัน
โอเคครับบ๊ายบาย ฟิล์มมีบ้านฟิล์มมีรถ ฟิล์มมีทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นเราไม่เป็นกระเทยเหมือนกันไม่ได้
อ่าได้
บ๊ายบายแค่นี้แหละกินข้าวก่อน
ผม โอเคครับเจอกันครับ อ่า แล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็น Exclusive เห็นผ่านๆเมื่อกี้เห็นผ่านๆเห็นผ่านๆเห็นผ่านๆอยู่ตรงไหนล่ะ อ่ะ เราจะลองชวนคนนี้มาดูถ้าสมมติว่าเขาไม่มาก็คือเขาไม่มานะครับทุกคน
ใคร อยาก
ใช่พี่อ่านบอกให้ไปจอดด้านล่าง
อ๋อ มันล่อง
คนนี้ไม่มานะครับทุกคน ไม่เป็นไรฮะ เอาไว้เจอกันใหม่ก็ได้ สวัสดีครับพี่โซสวัสดีครับ อยู่ตรงไซมา สวัสดีครับพี่โซ อยากดูคลิป2แล้ว EP 2ที่เราไปยิงเพนบอลกันอยากดูแล้ว รีบอัพรีบอัพ ตอนนี้นะครับกำลังถึงร้านอาหารแล้วนะครับทุกคน ก็เอาไว้เจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้หายคิดถึงบ่อยๆนะครับ เจอกันบ๊ายบาย